เช่นเคยครับ น้องๆครับ น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่าช่วงที่ฝนตกหยุดพอดีแล้วทีนี้จะมีแดดส่องมา เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นใหญ่มากเลยบนท้องฟ้า นั่นก็คือรุ้งกินน้ำครับ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปเที่ยวน้ำตก แล้วก็แดดส่องมาช่วงที่เป็นน้ำตกพอดี แล้วเกิดละอองน้ำตรงนั้นนะครับ เราก็สามารถเห็นเป็นรุ้งได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถสร้างรุ้งกินน้ำได้นะครับ โดยการทำให้น้ำเนี่ยเกิดเป็นละอองหรือหยดน้ำนะครับ กลางแดดเราก็สามารถเห็นรุ้งกินน้ำเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับพี่สุจะพาพวกเราไปรู้จักรุ้งกินน้ำกันครับ รุ้งกินน้ำนะครับจะเกิดจากที่แสงอาทิตย์ตกกระทบกับหยดน้ำหรือละอองน้ำนะครับ แล้วก็เกิดการหักเหเข้าไปในหยดน้ำและเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในหยดน้ำนะครับ แล้วก็จะเกิดการหักเหอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบกระจายแสงออกมา หรือเราจะเรียกว่าสเปกตรัม ซึ่งรุ้งกินน้ำนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆ แบบแรกคือรุ้งปฐมภูมินะครับ หรือ primary rainbow แล้วก็รุ้งทุติยภูมินะครับ หรือ secondary rainbow นั่นเองครับ รุ้งปฐมภูมิหรือ primary rainbow นะครับ คือรุ้งที่เกิดจากรังสีของแสงเข้าทางด้านบนของหยดน้ำแล้วเกิดการหักเหเข้าสู่หยดน้ำจากนั้นเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในหยดน้ำหนึ่งครั้ง และหักเหออกสู่อากาศ จนเกิดการกระจายแสงของแสงขาวเป็นสเปกตรัม หรือเรียกว่ารุ้งปฐมภูมินั่นเองครับ ส่วนรุ้งทุติยภูมินะครับหรือ secondary rainbow นะครับคือรุ้งที่เกิดจากรังสีของแสงเข้าทางด้านล่างของหยดน้ำแล้วเกิดการหักเหเข้าสู่หยดน้ำจากนั้นเกิดการสะท้อนกลับหมดของแสงภายในหยดน้ำสองครั้ง และหักเหออกไปสู่อากาศ จนเกิดการกระจายแสงของแสงขาวเป็นสเปกตรัม หรือเรียกว่ารุ้งทุติยภูมินั่นเองครับ เนื่องจากดัชนีหักเหของน้ำสำหรับแสงสีม่วง มีค่ามากกว่าแสงสีแดงทำให้แสงสีม่วงมีการหักเหหรือเบนออกจากแนวเดิมมากกว่าสีแดงนั่นเองครับ เมื่อพิจารณามุมที่แสงตกกระทบกับหยดน้ำและหักเหออกจากหยดน้ำของแสงสีม่วงและสีแดง จะได้มุมของแสงสีม่วงประมาณ สี่สิบจุดแปด องศา และมุมของแสงสีแดงประมาณ สี่สิบสองจุดห้า องศาครับ โดยปกติแสงที่ออกจากหยดน้ำจะออกมาครบทุกแสงสีของสเปกตรัม แต่ด้วยความที่สายตาของผู้สังเกตจะเห็นแค่มุมเดียวของหยดน้ำเท่านั้นทำให้เห็นแสงแต่ละสีจากหยดน้ำที่ต่างกันดังรูป และเมื่อเรามองรุ้งกินน้ำแล้ว เราจะเห็นแสงสีสเปกตรัมครบทุกสี โดยมุมของแสงสีแดงกับแสงสีม่วง ก็จะต่างกันดังที่กล่าวมาข้างต้น จะเป็นลักษณะดังรูปนี้ โดยเราจะเห็นรุ้งเป็นสองชั้น ชั้นบนคือรุ้งทุติยภูมิ และชั้นล่างคือรุ้งปฐมภูมิครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ เราได้เรียนรู้การเกิดรุ้งกันแล้วนะครับ อย่าลืมว่าการเกิดรุ้งนะครับ จะเกิดจากละอองน้ำหรือหยดน้ำเนี่ยแล้วมีแดดส่องมานะครับ ซึ่งช่วงเหตุการณ์ช่วงนี้เนี่ยก็จะเกิดได้ไม่นาน ดังนั้นถ้าใครเห็นแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วมาแชร์ให้พี่ซูดูด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ